このシーンでした。奪ったのが稲村。そして決めたのがタイ代表のタニガーン・デンダー。
หมายว่ามันเป็นโอกาสที่นักฟุตบอลหญิงน่าจะแบบใฝ่ฝันที่จะอยากออกไปเล่นแบบข้างนอกอะไรเงี้ยคิดว่าเราอยากออกไปพิสูจน์ตัวเองดีกว่าว่าแบบเราอยู่ขนาดไหนเราอยากพัฒนาตัวเองว่าแบบเราจะไปถึงจุดไหนอะไรเงี้ยกับการที่เราแบบออกไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากเลยอะไรเงี้ย พี่มุ้ยน่าจะเป็นคนดิวด้วยซ้ำเป็นส่วนสำคัญตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยบอกหมายตลอดว่ามีทีมอย่างนี้นะไปไหมไปลองดูอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ปิดตัวเองนะว่าแบบเฮ้ยแก่แล้วไหวเหรอพี่มุ้ยก็ไปลองดูจะได้รู้ว่าแก่ไม่แก่อะไรเงี้ยจริงๆก็แนะนำทุกอย่างเลยดีกว่าเพราะว่าเขาเองก็มีประสบการณ์เขาก็โทรมาถามหรือคุยหรือแบบตลอดค่ะตลอดทั้งที่ก่อนจะไปแล้วก็ทั้งที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็อย่างที่รู้กันว่าฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะแบบเป็นมืออาชีพแล้วก็ มีมาตรฐานที่สูงดีกว่าเราจะเห็นว่าเขาเป็นถึงระดับแชมป์โลกไปแล้วแน่นอนว่าเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มีความแข่งขันและที่สำคัญเลยหมายคิดว่าเรื่องระเบียบวินัยอ่ะพี่เรายังตามเขาอยู่มากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยตลอดชีวิตอ่ะเราแทบจะไม่ได้เจอเลยด้วยซ้ำว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยไปถึงแชมป์โลกหรือว่าเป็น professional เนี่ยทำยังไงอย่างที่รู้แบบเราต้องมาก่อนเราต้องมีการเตรียมตัวร่างกายตั้งแต่นอกสนามไม่ใช่แค่จะมาฝึกซ้อมและจบไปมีทั้งก่อนช่วงฝึกซ้อมแล้วก็หลังคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เอามาปรับใช้ในประเทศไทยอะไรเงี้ย ใหม่คิดว่าที่เราจะใกล้เคียงเขาได้นะคะมองย้อนเลยเด็กๆหรือว่านักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีเทคนิคที่ดีมากๆอันนี้จากที่เห็นการแข่งขันของน้องๆที่ผ่านมาทั้งในลีก U17 เองหรือว่าทีมชาติไทยเองอะไรเงี้ย คิดว่าใกล้เคียงมากที่สุดน่าจะเป็นเทคนิคที่เด็กน้องๆเนี่ยมีติดตัวมาอะไรเงี้ยที่นักฟุตบอลไทยมีติดตัวมา